เที่ยวสนุกอิ่มบุญสุขใจจัดยิ่งใหญ่สุดอลังการ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี 2565 ณ วัดสันติการาม พุพลับ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี 7-16 ตุลาคม 2565 มหากุศลตระการตาทุกคืน
ข้าพเจ้านายไวยพจน์เชิญญาติทั้งหมด มาปิดทองพระ
ในลานบุญเสริมสร้างสิริมงคลร่วมทำบุญปิดทองพระถวายสังฆทานทำพิธีเปิดศาลาหลังใหม่ สินค้าดีราคาถูกใจเลือกช็อปได้ตามความต้องการสินค้าจากโรงงานราคาถูกมากมายเสื้อผ้ารองเท้าพลาสติกเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์ไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์ ครึกครื้นตื่นตาชมประกวดวัวสวยงามวัวเทียมไถและวัวเทียมเกวียน 7 8 9 ตุลาคมชมภาพยนตร์หนังใหม่ปักหลักฉายให้ชม 10 11 ตุลาคมชมความมันแบบ non-stop กับรถแห่แจ็คมิวสิกแบนด์
Okay, are you ready? Wanna people but the zone. Come predict with this like that. One, two, three. I want
12 ตุลาคมตระการตาหน้าเวทีพบกับนักร้องลูกทุ่งปะทะตลกดัง
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม
13 ตุลาคมร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์90 รูปกลางคืนชมภาพยนตร์14 ตุลาคมชมการประกวดวัวสวยงามปะทะรถแห่
ชอบบรรยากาศแห่งการเนรมเนไรรำวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลา เกิด
15 ตุลาคมการประกวดวัวเทียมไถปะทะรำวงย้อนยุคจากเพชรบุรี
เธอคนงามขอปล่อยตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญาขวัญตามองหน้าทำเมิน
16 ตุลาคมร่วมทอดกฐินสามัคคีและกลางคืนชมภาพยนตร์ จองร้านค้าติดต่อ 081-880-2572 092-368-6976 093-837-2773 อย่าลืมต้องไม่พลาดเที่ยวงานประจำปี 2565 ณ วัดสันติการาม พุพลับ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี 7-16 ตุลาคม 2565 คณะกรรมการวัดพุพลับ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันจัดงาน
น้อมมนัส โดยศรัทธาข เชิญมาปิดทองเอ่ย